วีดิทัศน์เรื่องกาพย์เห่เรือ
ความเป็นมา กาพย์เห่เรือที่เรียนในชั้นเรียนนี้ เป็นพระนิพนธ์ของเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศร แต่งขึ้นเพื่อใช้เป็นบทเห่เรือ เล่นในคราวตามเสด็จสมเด็จพระราชบิดา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโศก ไปนมัสการและสมโภชรอยพระพุทธบาทที่สระบุรี เนื้อหาแบ่งเป็นสองชุดคือ ชุดที่หนึ่ง มีสี่ตอน ได้แก่ เหชมเรือ เหชมปลา เหชมไม้ เหชมนก ชุดที่สองได้แก่ เหกากี เหสังวาล เหควน โดยเฉพาะบทเหสังวาลและเหควน มีข้อสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นผลงานของกวีท่านอื่น แต่ยังไม่มีหลักฐานชัดเจน ในปัจจุบันจึงนำบทเหควนมาศึกษาคู่กับบทเหชมทั้งสี่ตอน กาพย์เห่เรือพระนิพนธ์เจ้าฟ้าธรรมาธิเบศร นับเป็นวรรณคดีประเภทกาพย์เห่เรือเพียงเรื่องเดียวที่ตกทอดมาจากสมัยอยุธยา แต่งได้อย่างดีเลิศ จนเป็นต้นแบบและมีอิทธิพลต่อการแต่งกาพย์เห่เรือในสมัยต่อมา เช่น พระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่สองและรัชกาลที่หก อีกทั้งยังนำมาใช้เป็นบทเห่เรือหลวงในสมัยรัตนโกสินทร์ด้วย
ประวัติผู้แต่ง เจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรหรือเจ้าฟ้ากุ้ง เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโศก ประสูติแต่สมเด็จพระพันวัสสาใหญ่ เมื่อสมเด็จพระราชบิดาขึ้นครองราชย์ พระองค์ได้รับการสถาปนาเป็นกรมขุนเสนาพิทักษ์ ต่อมาเมื่อเกิดเหตุขัดแย้งกับพระภิกษุ เจ้าฟ้านเรนทร์จนเกือบต้องพระราชอาญา จึงทรงผนวช ณ วัดโคกแสง มีนามสมณฉายาว่าสิริปาโล ภายหลังได้รับพระราชทานอภัยโทษและลาผนวชแล้วได้รับการสถาปนาเป็นกรมพระราชวังบรมสถานมงคล วังหน้า
ใน พ.ศ. สองพันสองร้อยเก้าสิบแปด ทรงถูกกล่าวหาว่าลอบเป็นชู้กับเจ้าฟ้าสังวาลย์มเหสีในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโศก เมื่อชำระความทั้งสองทรงยอมรับผิด เจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรถูกลงโทษพระราชอาญาเฆี่ยนหน้าพระราช และถอดยศจากเจ้าฟ้าเป็นไพร่ถูกเฆี่ยนร้อยแปดสิบทีจนสิ้นพระชนม์ แม้พระชนม์ชีพจะสิ้นสุดอย่างน่าเศร้า แต่เจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรได้รับการยกย่องว่าเป็นกวีเอก มีผลงานอันทรงคุณค่าทั้งวรรณกรรมทางโลกและทางธรรม
เช่น กาพย์เห่เรือ กาพย์หอโคลงนิราศธาตุโศก กาพย์หอโคลงประพาสธาตุทองแดง นัทโทปนันทสูตรคำหลวง ซึ่งได้รับการยกย่องและสืบทอดจนถึงปัจจุบัน ลักษณะคำประพันธ์ กาพย์เห่เรือแต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทกาพย์หอโคลงเหเรือ ต่อมาเรียกกาพย์เห่เรือ ประกอบด้วยโคลงสี่สุภาพจำนวนหนึ่งบท ตามด้วยกาพย์ยานีสิบเอ็ดจำนวนกี่บทก็ได้ แต่กาพย์ยานีหนึ่งบทแรกนิยมแต่งเรียงคำเรียงความกับโคลงสี่สุภาพ
ตัวอย่างลักษณะคำประพันธ์
ปางเสด็จประเวศดาวชลาลัย ทรงรัตนพิมานชัยกิ่งแก้ว พรั่งพร้อมพวกพลไกร เห็นแห่ เรือกระบวนต้นแพรว เพลิดพริ้ง พรายทอง พระเสด็จ โดยแดนชน ทรงเรือต้น งามเฉิดฉาย กิ่งแก้วแพรวพันนารายณ์ พายอ่อนหยับ จับงามงอน นาวา แน่นเป็นขนาด ล้วนรูปสัตว์ แสนยากร เรือริ้วทิวธงสลอน สาครลั่น ครั่นคลื่นฟอง เรือครุฑ ยุดนาคหิว ลิ้วลอยมา พาพันพยอง พลพายกลายพายทอง ร้องโฮเฮ โอเฮมา สรมุก มุกสี ดานเพียงพิมานผ่านเมฆา ม่านกรองทองรจนา หลังคาแดง แย่งมังกร สมัทธชัยไกรกาบแก้วแสงแวววับ จับสาคร เรียบเรียงเคียงคู่จร ดังร่อนฟ้า มาแดนดิน สุพรรณหงส์ ทรงผู้ ห้อย งามชดช้อย ลอยลังสิน เพียงหงส์ ทรงพรหมินทร์ ลินลาดเลือนเตือนตาชม เรือชัย ไวว่องวิ่ง รวดเร็วจริง ยิ่งอย่างลม เสียงเศร้า เราระดม ห่มไทยเยิน เดินคู่กัน
รถในวรรณคดี เสาวรจนี เป็นการชมความงามของสิ่งต่าง ๆ เช่น เรือ ขบวนเรือ หรือธรรมชาติ ตัวอย่างเช่น การชมความงามของเรือพระที่นั่ง หรือการชมปลาในแม่น้ำ
พระเสด็จ โดยแดนชน ทรงเรือต้น งามเฉิดฉาย กิ่งแก้วแพรวพันนารายณ์พายอ่อนหยับ จับงามงอน นาวาแน่นเป็นขนาด ล้วนรูปสัตว์ แสนยากร เรือริ้วทิวธงสลอน สาครลั่น ครั่นครื้นฟอง
รถในวรรณคดี สัลลาปังคพิสัย การคร่ำครวญถึงความทุกข์ หรือความพลัดพรากจากคนรัก
เรียมทนทุกข์แต่เช้า ถึงเย็น มาสู่สุข คืนเข็ญ หม่นไหม้ ชายใดจากสมรเป็น ทุกข์เท่า เรียมเลย จากคู่วันเดียวได้ ทุกข์ปิม ปานปี
เนื้อเรื่องย่อ บทเหชมเรือ เน้นกล่าวถึงลักษณะและความงดงามของเรือแต่ละลำในกระบวนพยุหยาตราชลมารค ซึ่งประกอบไปด้วย เรือพระที่นั่งกิ่ง เรือพระที่นั่งชัย และเรือเหล่าแสนยากร
พระเสด็จ โดยแดนชน ทรงเรือต้น งามเฉิดฉาย กิ่งแก้วแพรวพันนารายณ์พายอ่อนหยับ จับงามงอน
เนื้อเรื่องย่อ บทเหชมปลา กล่าวถึงปลาชนิดต่าง ๆ โดยใช้เป็นสื่อเชื่อมโยงกับความรู้สึกคิดถึงของนางผู้เป็นที่รัก ปลาที่กล่าวถึง ได้แก่ ปลานวลจันทร์ ปลาคางเบือน ปลาตะเพียนทอง ปลากระแห ปลาแก้มช้ำ
พิศดูหมู่มัจฉา ว่ายแหวกมาในสาคร คะนึงนุชสุดสายสมรมาด้วยพี่จะดีใจ
เนื้อเรื่องย่อ บทเหชมไม้ กล่าวถึงไม้ที่มีดอกไม้ชนิดหอมต่าง ๆ โดยที่ใช้เป็นสื่อเชื่อมโยงกับความรู้สึกคิดถึงนางผู้เป็นที่รัก ดอกไม้ที่กล่าวถึง ได้แก่ นางแย้ม จำปา ประยงค์ พุดจีบ พิกุล สุกม สายหยุด พุดชาด บุนนาค เต็ง แต๋ว แก่ว กาหลง มะลิวัลย์ จิก จวง ลำดวน และลำเพ็ญ
เรือชายชมมิ่งไม้ริมท่าสวัยหลากหลายพัน เพล็ดดอกออกแก้มกัน ส่งกลิ่นเกลี้ยงเพียงกลิ่นสมอน
เนื้อเรื่องย่อ บทเหชมนก กล่าวถึงบรรยากาศตอนใกล้ค่ำ จากนั้นกล่าวถึงนกชนิดต่างๆ โดยใช้เป็นสื่อเชื่อมโยงกับความรู้สึกคิดถึงนางผู้เป็นที่รัก เช่นเดียวกับนกที่กล่าวถึง ได้แก่ นกยูง นกสร้อยทอง นกสาลิกา
ร้อนร้อนสุริยะโออัสดง เรื่อยเรื่อยลับเมนลงค่ำแล้ว ร้อนร้อนจิตจำนง นุชพี่เพียงแม่ เรื่อยเรื่อยเรียมคอยแก้ว คลับคลายเรียมเลี้ยว
เนื้อเรื่องย่อ บทเหครวญเน้นกล่าวพรรณนาความโศกอาลัยที่กวีต้องจากนางผู้เป็นที่รักมาตั้งแต่เช้าจนเย็น เมื่อพบเห็นหรือสัมผัสสิ่งต่างๆ ก็ทำให้เกิดทุกข์และคร่ำครวญถึงนาง
เสียงสวนระรีนี้เสียงใด เสียงนุชพี่หรือใครใครรู้ เสียงสวนเสียงสามวัย นุชพี่มาแม่ เสียงบังอ่อนสมรผู้ อื่นนั้นหรือมี
คุณค่าด้านเนื้อหา การให้ความรู้เกี่ยวกับกระบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารค บทเหชมเรือกระบวน กวีได้พรรณนาลักษณะและความสวยงามของเรือพระราชพิธีแต่ละลำในกระบวนการ ได้แก่ เรือครุฑ เรือไกรสรมุท เรือสมัชชัย เรือสุรวรรณหงส์ เรือชัย เรือคชสีห์ เรือสิงห์ เรือนาค เรือมังกร เรือเหลียงผา เรืออินทรี การให้ความรู้ทางธรรมชาติวิทยาในบทเหชมป่า เหชมไม้ และเหชมนก กวีได้กล่าวถึงพันธุ์ปลา พันธุ์ไม้ และพันธุ์นกไว้เป็นจำนวนมาก พันธุ์ปลา เช่น น้ำเงิน แก้มช้ำ กระแห พันธุ์ไม้ เช่น จำปา ประยงค์ พู่จีบ ส่วนพันธุ์นก เช่น โนรี แขกเต้า สัตวา ซึ่งนอกจากแสดงให้เห็นถึงความหลากหลายทางธรรมชาติในสมัยนั้นแล้ว ยังเป็นองค์ประกอบความรู้ที่สามารถทำให้ทราบได้ว่า ในสมัยอยุธยาตอนปลายมีพันธุ์ปลา พันธุ์ไม้ และพันธุ์นก ชนิดใดแล้วบ้าง และอาจใช้เป็นข้อมูลสำหรับนำไปวิเคราะห์ประเด็นอื่น ๆ ต่อไป คุณค่าด้านสังคมและวัฒนธรรม กาพย์เห่เรือเป็นวรรณคดีที่สะท้อนให้เห็นว่าสังคมไทยในอดีตใช้ลำน้ำเป็นเส้นทางในการสัญจร อันก่อให้เกิดประเพณีและศิลปะแขนงต่างๆ เช่น การเห่เรือ การตกแต่งเรือ ทั้งยังแสดงให้เห็นว่าวิถีชีวิตของคนไทยผูกพันกับสายน้ำมาตั้งแต่อดีต นอกจากนี้เนื้อหาในกาพย์เห่เรือพระนิพนธ์เจ้าฟ้าธรรมาธิเบศร ยังปรากฏวัฒนธรรมเรื่อง เช่น ลายไทยในหลังคาแดงแย่งมังกร การแต่งกายของสตรีในราชสำนัก ในไม่เหมือนน้องห่มตาดทรายแดง หรือ ผมประบ่าอาเอียมไร การตีฆ้องบอกเวลาในยามสอง ฆ้องยามย่ำ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ของรุ่นหลัง ดนตรีและศิลปะการแสดง การนำเสนอภาพและอารมณ์ความรู้สึก ในภาพเหเรือ กวีใช้วรรณศิลป์อันประกอบไปด้วยกลวิธีหลากหลายในการสร้างสรรค์การนำเสนอ ทำให้ผู้อ่านสามารถเห็นภาพต่างๆ ได้อย่างแจ่มชัด และเข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกของกวีได้เป็นอย่างดี ในบทเหชมเรือ กวีสามารถใช้ภาษาอื่นเพื่อพรรณนาลักษณะและความสวยงามของเรือพระที่นั่งและเรือลำต่างๆ ได้อย่างเห็นภาพ และมีชีวิตชีวา โดยมุ่งเน้นการใช้ความเปรียบและการสรรคำแสดงเคลื่อนไหว แสงหรือสี บทเหชมปลา เหชมไม้ และเหชมนก กวีมุ่งเน้นการถ่ายทอดอารมณ์โศกอาลัยที่ต้องจากนางผู้เป็นที่รัก โดยการเล่นกับธรรมชาติที่พบเห็น กล่าวคือ กวีจะใช้ธรรมชาติที่พบเห็นเป็นสื่อเชื่อมโยงกับความรู้สึกคิดถึงหรืออาลัยหญิงคนรักในแง่มุมต่างๆ ทำให้ผู้อ่านรู้สึกสะเทือนใจในความที่กวีมีต่อนางผู้เป็นที่รัก และเห็นใจที่กวีต้องเป็นทุกข์ใจ ซึ่งมักจะปรากฏใช้ความเปรียบและศิลปะการใช้ภาษาที่เรียกว่าการเล่นคำ ทั้งการเล่นคำพ้องและการซ้ำคำ ในส่วนของบทเหควน กวีได้พรรณนาอารมณ์โศกอาลัยถึงนางผู้เป็นที่รักในภาพรวมตั้งแต่ยามค่ำจนถึงรุ่งเช้า โดยได้เลือกการใช้ซ้ำคำเพื่อเน้นย้ำอารมณ์ความรู้สึกดังกล่าว ข้อคิด วรรณคดีทำให้จิตใจของมนุษย์อ่อนโยน ความงดงามของภาษาจะช่วยขัดเกลาทำให้สงบและมีความสุข ข้อที่สอง การเดินทางทางน้ำเป็นชีวิตของคนไทยในอดีต ข้อที่สาม ในน้ำมีปลา เป็นภาพสะท้อนของระบบนิเวศที่ดีเยี่ยม สมควรที่คนรุ่นปัจจุบันจะต้องฟื้นฟูธรรมชาติให้กลับคืนมาให้ได้ ข้อที่สี่ ระบบนิเวศที่อยู่รวมกันได้อย่างเป็นสุขทั้งคน ปลา ไม้ นก และสัตว์ต่างๆ ข้อที่ห้า การเดินทางจะไม่น่าเบื่อถ้าสามารถเขียนคำประพันธ์หรือบันทึกการเดินทางเพื่อให้ผู้อื่นได้อ่าน ข้อสุดท้าย ภาพสะท้อนของชนบท ประเพณี ความคิด ภูมิปัญญา บรรพบุรุษจะบันทึกไว้ในวรรณกรรมอันเป็นสิ่งที่น่าศึกษา
คำถาม หนึ่ง กาพย์เห่เรือเป็นบทนิพนธ์ของใคร ก็สมเด็จพระสมเนากรมพระประมานุชิตชินโสน คอพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว คอเจ้าฟ้าธรรมธิเบศร งหม่อมเจ้าสิทธิพรกรีดากร กาพย์เห่เรือใช้รูปแบบคำประพันธ์แบบใด ก็โคลงสี่สุภาพและกาพย์ยานีสิบเอ็ด ขอโคลงสี่สุภาพและกลอน ข้อกาพย์ยานีสิบเอ็ดและกลอน งร่ายยาวหนึ่งบทและโคลงสี่สุภาพ สาม กาพย์เห่เรือแบ่งเนื้อหาออกเป็นกี่ตอน ก็สามตอน ขอสี่ตอน ขอห้าตอน งหกตอน เหชมปลาใช้การเปรียบเปรยปลาในลักษณะใด ก็เปรียบกับเครื่องใช้ในวัง ขอเปรียบกับกิริยาของสตรี ข้อเปรียบกับลักษณะของขุนนาง เมื่อเปรียบกับสัตว์ในป่า ห้าข้อใดคือคุณค่าทางวรรณศิลป์ของกาพย์เห่เรือ ก็ใช้คำไพเราะจังหวะสละสลวยเหมาะแก่การเห่ ขอใช้คำสั้นกระชับไม่ซับซ้อน ข้อใช้คำไทยล้วนไม่มีคำบาลีสันสกฤต เน้นเนื้อหาตลกขบขัน หก กาพย์เห่เรือเกี่ยวข้องกับกิจกรรมใดในสมัยโบราณ ก็งานสงกรานต์ ขอการลอยกระทง ข้อการเสด็จพระราชดำเนินทางชลมารค การอัญเชิญพระแก้วมรกต เจ็ด เรือพยุหยาตราทางชลมารคมีการแกะสลักโขนเรือเป็นรูปอะไร ก็สัตว์ต่างๆ ขอดอกไม้นานาพันธุ์ คอครุฑ หงอต้นแพร้ว แปด ภาพพจน์ที่พบมากที่สุดในกาพย์เห่เรือคืออะไร ก็อดิพจน์ ขอบุคคลวัตและอุปมา ข้อสัทพจน์ อดิพจน์ เก้า เห่เรือเล่นเป็นอีกชื่อหนึ่งของการเห่เรือแบบใด ก็เห่เนื่องในงานพระราชพิธี ขอเห่สำหรับงานรื่นเริง ข้อเห่สำหรับเที่ยวเตร่กันในพื้นเมือง เงเห่เนื่องในโอกาสต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง สิบ ทำไมกาพย์เห่เรือจึงถือเป็นวรรณคดีสำคัญของไทย ก็เป็นกาพย์แรกที่กล่าวถึงสายน้ำ นอถ่ายภาพเรือพระที่นั่งอย่างสวยงาม ข้อสะท้อนพระปรีชาสามารถและวัฒนธรรมทางน้ำของไทย เป็นวรรณคดีที่ไม่มีใครจดจำได้